วิธีคุมงบ Ad Shopee นะคะ ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนจากยอดขายทำยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุมงบโฆษณากันนะคะทุกคน ซึ่งหลายๆคนหลายๆร้านจากที่ได้สอนมาแล้วก็ได้ไปดูหลังบ้านมานะคะ หลายๆคนเนี่ยได้ยอดขายเยอะมาก แต่ว่าแอดค่าโฆษณาเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทบจะทุกเจ้าเลยนะคะ เยอะมากๆเหมือนกัน ซึ่งนั่นแปลว่าเรากำลังขาดทุนหรือเปล่า กำไรที่เราได้มากำลังจะหมดไปกับค่าแอดโฆษณาหรือเปล่า นะคะ บางทีมันก็อาจจะมียอดขายจากออร์แกนิกกับโฆษณารวมๆกันไปก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาพูดถึงแอดโฆษณายอดขายจากโฆษณาล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยแอดที่ดี ต้องบอกก่อนว่าแอดที่ดี ไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แอดที่ดี ควรไม่เกิน ไม่ควรเกินเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ช่วงแรกอาจจะคุมใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างยากเนาะสำหรับร้านเปิดใหม่สินค้าใหม่ๆเนี่ย คุม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นสูงสุดเนี่ยเราควรจะกำหนดไว้นะว่าไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน คือถ้าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่ มัน มัน มันกำไรนี่แทบจะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ สินค้าแล้วก็ผู้ประกอบการแต่ละคนนะคะ ซึ่งอย่าลืมว่าค่าธรรมเนียม Shopee นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแค่ค่าธรรมเนียมนะคะ ที่ยังไม่ได้รวมอะไร ต้นทุนของค่าแพ็ค ค่าแพ็กเกจจิ้งนะคะ ค่ากล่องที่เราแพ็คส่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำนวณกันดีๆ หลายๆคนเจ๊ง เพราะตรงนี้ล่ะค่ะ เยอะมาก มียอดขายหลักแสนหลักล้าน แต่กำไรไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำนวณตรงนี้ดีๆ ให้เรานะคะ ดู Data ย้อนหลังก่อนเลย สำหรับใครที่ยิงแอดมาแล้ว ก่อนหน้านี้ให้ย้อนกลับไปเลยนะคะ ก็คือดูย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ ว่ายอดขายกับค่าโฆษณาที่ใช้ไปแล้วจริงๆเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เรากำลังขาดทุนระยะยาวหรือเปล่า สิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้ก็คือการวิเคราะห์ตั้งแต่สินค้านะคะ คีย์ที่ยิงไป อัตราการแข่งขัน บิด คู่แข่ง โปรโมชั่นราคา สินค้าบางตัวอาจสู้คีย์ bid ไม่ได้นะคะ หมายถึงว่า อย่างเช่นคำว่าคอลลาเจน เราอาจจะ bid สู้เขาไม่ได้ บางทีเขาอาจจะ bid กันไปที่คลิกละ สิบสอง บาท เราไหวไหมกับต้นทุน ถ้าเราไม่ไหวอ่ะ เราก็ต้องถอดคำนี้ออกมานะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนไปหาคีย์อื่น อย่างเช่น คอลลาเจนปวดเข่า อะไรแบบนี้แทนนะคะ ให้เราดูย้อนหลังสอง สามเดือน ก็คือย้อนหลังได้สูงสุดของเขาคือ สาม เดือนนะคะ ให้เช็คค่า อาร์ โอ เอ อาร์ เอ เอส แล้วก็ เอ ซี โอ เอส นะคะ ที่ผ่านมาว่าคุ้มไหม ถ้าไม่คุ้มให้ตัดคีย์นั้นทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็หาคีย์ใหม่ทำรูปใหม่นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนสินค้านะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนสินค้า ให้เปลี่ยนคีย์เปลี่ยนคำแทน นะคะ ถ้าสินค้ามีหลากหลายสรรพคุณเหมือนคอลลาเจนอย่างเงี้ย แต่เราใช้คำว่าคอลลาเจนไม่ได้ เราอาจจะไปใช้คีย์คอลลาเจนปวดเข่า เปลี่ยนไป เปลี่ยนรูปไปแนว เอ่อ ผู้สูงอายุนิดนึง ประมาณนี้ นะคะ เราอาจจะสู้ไหวก็ได้ให้ test ทดสอบไปนะ ส่วนการคุมงบประมาณนะคะสำหรับ trick นี้หลักการนะคะ ค่อยๆแบ่งเติม สมมุติว่าเรามีงบอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเนาะแปลว่า หนึ่งหมื่น บาทยอดขายถ้าคุมให้อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องยอดขายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ใช่ไหมคะ แต่ถ้า หนึ่งพัน ต้องได้ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่น ต้องได้ หนึ่งแสน ถ้า หนึ่งแสน ต้องได้ หนึ่งล้าน ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้ว ถ้าจะ หนึ่งแสน หนึ่งล้านนี่คือแพงนะ จริงๆสามารถคุมให้ได้ราคาหลักหมื่น แล้วได้ยอดขายหลักล้านก็เป็นไปได้นะคะ แต่ค่อยๆทำไปทีละ step ก่อนเนาะ วิธีการคุมงบของเต้ยนะคะ เต้ยจะแบ่งแบ่งเติมเป็นช่วงๆ หรือค่อยๆบิดไปทีละเป็นช่วงๆ ช่วงที่หนึ่งต้นเดือนก็คือช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าเนี่ย เป็นช่วงที่ควรอัดงบสุดๆ เต้ยจะเติมก่อนเลย หนึ่งหมื่น บาท และดูว่า ad เนี่ยมันกินไปเท่าไหร่ และยอดขายเนี่ยมันได้เท่าไหร่ ซึ่งในระหว่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปล่อยแล้วให้มัน run ไป auto ได้เลยนะคะ เราต้อง monitor ad ในช่วงนี้ก่อน ค่อยๆปรับงบประมาณรายวันเป็นช่วงๆนะคะ ช่วงที่สอง ช่วงกลางเดือนก็คือช่วง สิบห้า สิบสี่ สิบห้า นี่ต้องเติม ad แล้ว ซึ่งถ้าก้อนแรกยังไม่หมดเนี่ยเพิ่งเติมนะคะ แต่ถ้าก้อนแรกใกล้หมดแสดงว่า ad นำส่ง ad นำส่งได้ดี แต่แต่ต้องมีเอ่อ feedback กลับมานะ ต้องได้ยอดขายกลับมานะคะ ให้ได้ในงบที่เราต้องการ ให้ได้ยอดตามที่เราต้องการ ถ้าได้ตามช่วงที่หนึ่งได้ตามที่เราต้องการไปต่อเติม เติม ad แล้วช่วงที่สองช่วงกลางเดือนนะคะ ให้เติม ad เข้าไปทีละนิดนะ สมมติว่าวันที่หนึ่งเติมไปหมื่นหนึ่งใช้ ad ไปหมดแล้ว แล้วก็ก่อนวันที่สิบสี่ได้ยอดขายมาหนึ่งแสนสักวันที่สิบสี่ก็เติมอีกสักห้าพันอย่าเพิ่งเบิ้ลไปหมื่นหนึ่งนะสิบสี่เติมสักห้าพันหรือสองพันก่อนก็ได้ เพื่อดูก่อนเพราะมันเป็นช่วงกลางเดือน ว่ามี feedback ยังไง ว่ามียอดขายกลับมาไหมมี return กลับมาหรือเปล่า แล้วก็ดู run ไปเรื่อยๆ ช่วงปลายเดือนคือช่วงวันที่ยี่สิบห้า ช่วงวันที่ยี่สิบห้านี่ก็เหมาะแก่การอัด แต่อย่าเพิ่งอัดไปถึงหมื่นนะคะ ค่อยๆนะ อันนี้คือเต้ยใช้วิธีการค่อยๆเติม ก็อัดไปสักห้าพันก่อน แล้วเราก็ต้องเช็คงบว่าไอ้ที่เราอัดไปเนี่ย มันได้ยอดขายกลับมาคุ้มค่าไหม ถ้าไม่คุ้มได้ยอดนานะ แต่ ad หมดไวมาก หยุด ad ก่อนนะคะ แต่อย่าเพิ่งหยุดแบบ อย่าเพิ่งลบ ad ทิ้งนะ หมายถึงว่าหยุดเติม แล้วให้ไปนั่งวิเคราะห์หลังบ้าน ไปนั่งวิเคราะห์โฆษณา ไปนั่งวิเคราะห์ อาร์ โอ เอ เอส แล้วก็ เอ โอ ซี นะคะ ตัวไหนต้องปรับลง ตัวไหนปรับเพิ่มขึ้นเนาะ ซึ่งหลักการตรงนี้วิธีการควบคุมงบประมาณไม่ให้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ควบคุมยังไงให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเต้ยก็คือใช้หลักการ Monitor Ad นะคะ จะทำให้เราควบคุมงบได้ดีที่สุด ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกแบบมันเหนื่อย มันต้อง Monitor เลยเหรอ ใช่ค่ะ ต้อง Monitor ไปก่อนช่วงแรกถ้ายังไม่คล่อง พอคล่องสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ เราเข้ามาเช็คมันแป๊บเดียว เราก็รู้แล้วว่าเราต้องปรับที่เท่าไหร่ แต่ในช่วงแรกถ้ายังไม่คล่องก็ต้องมอนิเตอร์อยู่กับมันไปก่อนเดือนสองเดือนแรก พอเรารู้ค่าอ่านค่าได้ รู้ว่าตัวนี้ keyword นี้ควรปรับเท่าไหร่ มันก็ไม่ต้องมอนิเตอร์ตลอดเวลาแล้วนะคะ